เปิดฉากทำการแสดงงานนี้ก็เป็นงานทำบุญครบรอบ สิบสี่ ปีของคุณพ่อทูบอู่เงิน โดยคณะเจ้าภาพผู้จัดหานะคะกราบขอบคุณสำหรับท่านเจ้าสัวขุนทองอู่เงิน และ พลตำรวจเอก นพจรุตอู่เงินพร้อมด้วยครอบครัวอู่เงินทุกท่านที่เรียกใช้ผลงานการแสดงของเราขอบคุณมาณที่นี้นะคะที่ไว้เนื้อเชื่อใจอย่างไรเสียพระเอกรุ่งฟ้ามาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกหวังเหลือเกินว่าคงได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทราที่รักและเคารพค่ะอย่างไรเสียก็ฝากลิเกบ้านไกลเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่สักคณะหนึ่งนะคะถ้าหากมั่นแม้นว่าท่านผู้ชมทุกท่านให้แรงเชียร์แรงใจทีมงานของเราก็คงได้เปิดฉากทำการแสดงกันอีกหลายๆจังหวัดและที่จะลืมเสียไม่ได้ค่ะคืนนี้ นางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรก็ร่วมให้เกียรติทำการแสดงตั้งแต่ฉากแรกจนฉากอวสานตอนนี้น้องนุ่นก็เดินทางมาถึงแล้วขอบคุณคณะเจ้าภาพอีกครั้งที่ไว้เนื้อเชื่อใจติดต่อผลงานการแสดงนะคะอย่างไรเสียทีมงานพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมีถ้าหากมาดแม้นขาดตกบกพร่องยังไงก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ถ้ามีความดีความชอบอยู่บ้างก็ขอยกความดีความชอบนี้ให้กับคณะเจ้าภาพผู้จัดหาที่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็แฟนคลับของศิลปินอีกหลายคนที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณแฟนๆที่มาจากราชบุรีและมาจากนครปฐมเป็นอย่างสูงนะคะที่ ติดตามกันมายาวๆกันเลยขอบคุณนะคะ ก็หลังหวังเหลือเกินว่าจบจากงานนี้ก็คงจะมีงานต่อๆไปที่เจ้าภาพไว้เนื้อเชื่อใจติดต่อผลงานการแสดงนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวทุ่มสี่สิบห้าเราจะส่งศิลปินฝ่ายหญิงแล้วก็พร้อมด้วยพระเอกลูกฟ้า